โอล่าวันนี้นะครับเราอยู่ในรายการครัวคุณมิ้
เย
ง
้
และวันนี้นะครับมาอยู่กับพวกผมนะครับ เชฟทั้ง 4 ท่านนะครับ พวกผมได้รับมอบหมายมาทำอาหารในรายวิชาสเปนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับคุณเชฟเบนซ์
เราจะมาทำชูโรสกันนะครับ Estos son todos los ingredientes. Esta es harina. Esta es aceite. Esta es azúcar. Esta es manteca. Esta es leche condensada. Agua y huevo.
เข้าสู่ขั้นตอนการทำนะครับ อันดับแรกน้ำนะครับใส่ไปเลย ต่อไปครับเราจะใส่น้ำตาลนะครับให้มันละลายกับน้ำใส่เลย ต่อไปนะครับ
Milk.
ต่อไปครับเนย เทเลย หอมใช้ได้ครับ เวลาแล้วต่อไปแป้งเลย เทเลย
ใส่แป้งแล้วไงต่อครับ
ใส่แป้งแล้วคนเลย ต่อไปครับ
อ่ะ
ใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่
ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการทอด เราจะเอาแป้งที่เราผสมไปแล้วใส่ที่บีบเพื่อทำการทอดต่อไปนะครับมาชมได้เลย
โดนเดินมาไหม
โอ้น่ากินมากเลยนะครับเนี่ย
ไปแล้วหนึ่งตุ่ม
คุณเหลือเวลาอีก5 นาที
โอ้ยาวมากนะครับยาวมากเลยชูโรส โอ้ยลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆเลย
อุ้ย ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ
โอ้
อุ้ย อะไรอ่ะ
หลุด โอ้ยน่ากินมากเลยครับ
เยี่ยม
ทำชูโรสเสร็จแล้ว เอากิน
เอาไหน
เออ
อยู่วันนี้มันใกล้
โอ้โหเลยแม่ง เอาไว้ก่อนแล้วกัน
เละอ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย ขอจบรายการครัวคุณมิ้งมาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า
สวัสดีครับ